ไป
พลอยสูงโป่ง
สูงผม <laughs> วันนี้นอนในร่มอีกแล้วนะครับ วันนี้นอนในร่มอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่บัวนอนในร่มอีกแล้วนะครับ โอ้โหลมแรงมากครับ ถ่ายแล้วมันตัดตัดตัดไม่รู้เป็นไร โทรศัพท์ อันนี้เรื่องของผู้ใดให้พ่อนบ่ท่านให้กิน บอกเพื่อนหรอบ่
บอกคุณแล้ว
มันนิ่งว่ะ50 บาท นะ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  นะนะนะ
ไป
ไม่ได้นอนในบ้านนะครับ ฝนจะตกอ่ะดูท่าเหมือนฝนจะตกอ่ะ ดูก้อนเมฆครับพายุเข้า อ้าว นอนอะไร
ต้องนอนเลยครับทำไมอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
เอา ลงดีลงดี เอาลง ลง
อยู่ข้างล่างไม่ได้นะครับ
เอานี่
อืม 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 นอนสบายใจ อืม นอนสบายใจ โหพายุน่าจะเข้าหลายวันนะครับ นอน ฝนตก ไอ้โน่ผูกไซเดียว
เดี๋ยวเราพูด
นอนอยู่อ่ะ
อ๋อ
ร้านบอดี้ผูกบองนาชื่นจะได้ นอนเบาเลย
มา เอา
ผมนอนปุ๋ยก็ได้ อืม
มามา
พี่หัว พี่หัว
มา
พี่หัว
มา
พี่หัว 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 นี่เป็นช่วงเย็นครับ ฝนก็จะตกมากเลย
มาเลยมามามาเออเลยเลย มาเลยมา ยืนมา ยืนมาเฮ้ย
เอ้ย
เอา
ไม่ออกแสงเหมือนเมื่อเช้าแล้ว เมื่อเช้าออกแสง
ไว้ไว้
ก็ โอ้ยลมแรงมาก ก็ฝึกๆกันไปนะครับ อืม อืม บัวเอ้ยบัวเอง ทำไงดีเนาะนี่ ไม่ก็หาไม่เจอ ทำไงดีเนาะจะได้ไม่เสียงลม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ